อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วิชาภาษาอาหรับป.3 วันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนเนื้อหาของบทที่ 1 และรายละเอียดทั้งหมดนะคะ คุณครูจะมาสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านดุอาก่อนเริ่มเรียนพร้อมกันค่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดานีอิลมาวัรซุกนีฟะฮมา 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 อามีน บทที่1นะคะที่เราเรียนก็คือเรื่องของฮาซานั่นเองนะคะฮาซามีความหมายว่านี่คือเป็นหนึ่งในอิสมุลอิชาเราะห์หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือคำที่บ่งชี้ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งนั้นอยู่ใกล้หรือว่าไกลใช้บอกว่าคนสัตว์สิ่งของสถานที่นั้นๆเนี่ยอยู่ใกล้หรือว่าไกลจากเรานะคะซึ่งในอิสมุลอิชาเราะห์เนี่ยมีมากมายหลายคำเลยนะคะแต่ว่าคำที่เราเรียนกันในบทที่1นี้ก็คือฮาซานั่นเองนะคะฮาซาเนี่ยมีความหมายว่านี่คือใช้สำหรับสิ่งที่อยู่ใกล้เราใช้สำหรับเพศชายแล้วก็สิ่งที่มันมีแค่อย่างเดียวนะคะหรือว่าเอกพจน์นั่นเองนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูประโยคที่เกี่ยวข้องกับฮาซากันนะคะ ประโยคแรกนะคะคือนำคำว่า มามารวมกับฮาซาคำว่ามาในภาษาอาหรับเนี่ยมันเป็นคำที่ใช้สำหรับถามคำถามเมื่อนำมามารวมกับฮาซาจะได้ประโยคใหม่ขึ้นมาว่ามาฮาซาแปลว่านี่คืออะไรนะคะใช้สำหรับถามถึงสิ่งของและสถานที่สัตว์ก็คือทุกสิ่งที่ไม่มีสติปัญญานั่นเองนะคะสามารถใช้ประโยคนี้ในการถามได้นะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแมวสุนัขไก่ หรือว่าหนังสือสิ่งของต่างๆนะคะสามารถใช้ประโยคนี้ถามได้นะคะว่ามาฮาซานี่คืออะไรเวลาตอบก็ตอบว่าฮาซาแล้วตามด้วยคำศัพท์ได้เลยนะคะ ประโยคที่2นะคะคือนำคำว่ามันมารวมกับฮาซาคำว่ามันเนี่ยในภาษาอาหรับก็เป็นคำที่ใช้สำหรับถามถึงคำถามเช่นเดียวกันนะคะเมื่อนำมารวมกับฮาซาแล้วจะได้เป็นประโยคคำถามใหม่ขึ้นมาว่ามันฮาซานี่คือใครนะคะซึ่งประโยคนี้เนี่ยจะใช้สำหรับบุคคลก็คือคนที่มีสติปัญญานะคะถึงหมายถึงคนทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่สามารถใช้ประโยคนี้ในการถามได้นะคะแล้วก็วิธีการตอบก็คือตอบว่าฮาซาแล้วก็ตามด้วยคำศัพท์ของคำนั้นๆนะคะอย่างเช่นถามให้รูปคุณหมอมาแล้วถามว่ามันฮาซานี่คือใครเวลาตอบก็คือฮาซาแล้วก็ตามด้วยคำศัพท์หมอก็คือตอบีบุนฮาซาตอบีบุนนี่คือหมอ ประโยคสุดท้ายนะคะก็คือเอาคำว่าอามารวมกับฮาซาแล้วตามด้วยคำศัพท์นะคะคำว่าอาเนี่ยในภาษาอาหรับก็เป็นคำที่ใช้สำหรับถามถึงคำถามเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาท้ายประโยคเนี่ยก็จะมีเครื่องหมาย question mark นะคะ เมื่อนำมารวมกันแล้วก็จะได้ประโยคใหม่ขึ้นมาว่าอาฮาซาจุดๆๆนี่คือจุดๆๆใช่หรือไม่สมมุติแต่งประโยคว่านี่คือบ้านใช่หรือไม่อาฮาซาไบตุนนี่คือบ้านใช่หรือไม่นะคะ วิธีการตอบนะคะก็จะมี2อย่างคือถ้าใช่ตอบว่านะอัมและถ้าไม่ใช่ตอบว่าละและตามด้วยคำศัพท์ของคำนั้นๆนะคะอย่างเช่น เขาให้ภาพมัสยิดมาแล้วเขา ถามว่าอาฮาซาไบตุนนี่คือบ้านใช่หรือไม่ถ้าไม่ใช่ตอบละแล้วแก้ให้ถูกก็คือละไม่ใช่บ้านฮาซามัสยิดุนไม่ใช่บ้านแต่ว่านี่คือมัสยิดนั่นเองนะคะใช้ได้หมดเลยนะคะทั้งคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะประโยคนี้ใช้ได้กับทุกอย่างนะคะตอบก็ตอบได้2แบบเหมือนที่อธิบายไปแล้วก็คือนะอัมหรือว่าละแล้วตามด้วยประโยคที่ถูกต้องนะคะ คุณครูได้อธิบายถึงรายละเอียดของฮาซาไปแล้วนะคะทีนี้งานที่คุณครูจะให้นักเรียนทำก็คือให้นักเรียนไปเขียนคำแปลในหน้าที่12นะคะจะมีคำศัพท์ทั้งหมด24คำด้วยกันนะคะให้นักเรียนเอาคำศัพท์จากรูปที่ครูส่งไปเนี่ยมันจะมีคำแปลในหน้านั้นทั้งหมดเลยครูเรียงให้แล้วนะคะให้นักเรียนไปเขียนลงในหน้าที่12แล้วก็ช่วงเวลาวันหยุดนะคะให้นักเรียนฝึกท่องนะคะคำศัพท์ทั้งหมดนะคะแล้วก็ มีอีกงานหนึ่งนะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดหลังเรียนนะคะจะดูว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะในแบบฝึกหัดนี้นะคะจะมี2ตอนด้วยกันนะคะตอนที่1ก็คือให้กากบาทนะคะข้อที่1ฮาซามีความหมายอย่างไรกอไก่อะไรขอไข่นี่คือคอควายนั่นคือถ้าข้อไหนถูกก็คือให้กากบาทลงไปนะคะ ข้อที่2ข้อใดกล่าวถึงฮาซาได้ถูกต้องกอไก่ใช้สำหรับสิ่งที่อยู่ใกล้ขอไข่ใช้สำหรับเพศชายคอควายถูกทุกข้อข้อไหนถูกก็คือให้เขียนลงไปนะคะให้กากบาทลงไปข้อที่3เมื่อนำมารวมกับฮาซาแล้วจะได้คำว่าอะไรอันนี้ครูบอกไปแล้วนะคะต้นคลิปมีความหมายว่าอย่างไรกอไก่ได้คำใหม่ได้ประโยคใหม่ว่ามาฮาซาแปลว่านี่คืออะไรขอไข่ได้ประโยคใหม่ว่าฮาซามานี่คืออะไรคอควายได้ประโยคใหม่ว่ามันฮาซานี่คือใครและข้อสุดท้ายของตอนที่1นะคะมันฮาซาเป็นประโยคที่ควรใช้ถามถึงสิ่งใดอันนี้คุณครูก็บอกไปแล้วนะคะกอไก่ใช้ถามถึงสิ่งของขอไข่ใช้ถามถึงบุคคลคอควายใช้ถามถึงสถานที่ข้อไหนถูกก็ให้กากบาทลงไปนะคะตอนที่2ก็คือให้นักเรียนไปแปลประโยคนะคะไม่ยากเกินไปนะคะข้อที่1ประโยคที่1นะคะฮาซามัสยิด แปลว่าอะไร ข้อที่2 ما هذا هذا مفتاح อันนี้ก็ง่ายมากๆ เพราะว่าเราผ่านมาหลายรอบแล้วนะคะในหนังสือ ข้อที่3 أهذا حصان لا هذا حمار คุณครูเชื่อว่าถ้านักเรียนท่องคำศัพท์เนี่ยนักเรียนจะสามารถแปลได้ เพราะว่ามันง่ายนะคะ มันไม่ยากเกินนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ من هذا هذا طبيب นะคะ มีทั้งหมด2ตอนด้วยกันนะคะ ใครที่สามารถปริ้นออกมาได้ก็ให้ปริ้นออกมานะคะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนเฉพาะคำตอบนะคะ ลงในสมุดที่คุณครูแจกไปนะคะ แล้วเมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้ ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ คุณครูจะได้ลองเช็คดูเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ในคำศัพท์ที่คุณครูให้นักเรียนท่องจำก็อย่าลืมลายเซ็นผู้ปกครองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์